คุณผู้ชมครับ MK สุกี้แบรนด์สุกี้ชื่อดังอันดับต้นๆของประเทศไทย เตรียมเปลี่ยนชื่อเป็นมงคลสุกี้ เอ๊ะ เรื่องนี้เกิดอะไรขึ้น คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของผมนะครับ ก่อนอื่นกดไลค์กด Subscribe สู่channel ของผมที่เห็นอยู่ตรงนี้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 ด้วยนะครับ คุณผู้ชมเพิ่งมีข่าวสดๆร้อนๆเลยที่บอกว่าแบรนด์สุกี้ชื่อดังที่หลายคนน่าจะชื่นชอบเนาะ MK สุกี้หรือ MK Restaurant เนี่ยนะครับที่มีอยู่หลากหลายสาขาเลยเนี่ยนะครับ เคยไปกินกันหรือเปล่าต้องเปิดรูปให้ดูประกอบเนี่ยร้านนี้นะครับเนาะแล้วเราก็จะคุ้นหูกับสื่อโฆษณาเนาะที่ว่าเฮ้ยเรากินสุกี้กิน MK เรากิน MK กินสุกี้เนี่ยนะครับ อร่อยไหมก็อร่อยนะ เป็นสุกี้แล้วก็เด่นๆ มีแบบโอ้โหสุกี้ มีเป็ดย่าง MK หรืออะไรอย่างนี้เนาะล่าสุดมันมีข่าวออกมาคุณที่บอกว่าเฮ้ย MK มีการเปลี่ยนชื่อครับ เป็นร้านนี้เลย มงคลเรสโตรอง คราวนี้หลายคนก็แตกตื่นเลยครับ เนื่องจากว่าเฮ้ยมันมีภาพในโซเชียลมีเดียนะครับที่ถูกเผยแพร่โดยเพจของ MK Restaurant เนี่ยแหละ เมื่อวานนี้นะครับวันที่ 20 มกราคม 2568 เนี่ยนะครับ เพจของ MK Restaurant ก็โพสต์ภาพนะครับว่าโอเค ถ้าคุณเช็คสีเสื้อมงคลก่อนออกจากบ้านทะเบียนรถต้องถูกโฉลก เอาแหละ MK Restaurant จะขอเปลี่ยนเป็นมงคลเรสโตรองเสริมความมงคลให้กับทุกครอบครัว เอ๊ะ คราวนี้แตกตื่นกันเลยเกิดอะไรขึ้นนะครับ จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรมากครับ เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งของทาง MK เนาะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนผู้บริหารหรือว่ามีการเทคโอเวอร์หรืออะไรต่างๆ นานาครับ MK สุกี้ก็จะใช้ชื่อเป็นมงคลเรสโตรองครับ ก็ตอนนี้ ก็นำร่องละ 4 สาขาด้วยกันก็คือ 3 ย่านมิตรทาวน์เซ็นทรัลเวสเกตเซ็นทรัลพระราม 9 แล้วก็เซ็นทรัลพระราม 3 เนาะส่วนสาขาอื่นๆก็ยังมี MK Restaurant เหมือนเดิมนะครับ ก็หลายคนตกใจว่าเฮ้ยเกิดอะไรกันขึ้นทำไมเฮ้ยเขาจะปิดกิจการแล้วเปลี่ยนชื่อมีการเทคโอเวอร์เปล่าไม่จริงครับไม่จริงไม่จริงเนาะก็เป็นที่มาที่ไปเนาะของ MK Restaurant สาเหตุทำไมต้องเปลี่ยน เอ๊ะทำไมเนาะก็คืออย่างนี้ใน Inbox นะครับ มีโอกาสได้สอบถามทาง Inbox เนาะเขาก็บอกว่า เฮ้ย ตอนนี้ MK เนี่ยก็กำลังทำแคมเปญอยู่นะครับ นี่คือข้อความจาก Inbox ใน MK Restaurant เนาะเขาบอกว่า เฮ้ย ตอนนี้เขากำลังทำแคมเปญอยู่เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งกลยุทธ์ทางการตลาดของ MK เนาะก็จะเล่นกลยุทธ์ มูเก็ตติ้ง มูเตลู marketing อ่ะนะครับ ชื่อเต็มเนาะก็เป็นด้วยความที่ว่าใกล้ถึงเทศกาลตรุษจีนละ คราวนี้ MK ก็จะใช้กลยุทธ์ marketing นะครับ หรือว่ามูเตลู marketing เนี่ยเข้ามาเป็นกลยุทธ์ในการที่จะสื่อสารกับผู้บริโภคเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยเฮ้ยดึงดูดผู้บริโภคในช่วงเทศกาลตรุษจีน ให้ผู้บริโภคเข้ามา ใช้บริการกับ MK Restaurant หรือว่ามงคล เรสโตรองต์นะ ที่มาที่ไปมีแค่นี้เองไม่ได้มีอะไรมาก ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเฮ้ยผู้บริหารหรืออะไรต่างๆ นานานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคำนี้คำถามคือ ผู้บริโภคอย่างเรา เนาะเรา ชอบการเปลี่ยนชื่อหรือไม่อะไรยังไงเราชอบไหมกลยุทธ์ marketing นะครับ ลองพิมพ์มาบอกในช่องคอมเมนต์ดูซิว่ายังชื่นชอบการเป็น MK Restaurant หรือ ชอบชื่อใหม่ดีมงคล เรสโตรองต์ลองพิมพ์ชื่อ ลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยในช่องคอมเมนต์ได้นะครับเอาล่ะนี่แหละสาระที่แบบว่าเฮ้ยกลยุทธ์ marketing ที่ MK เพิ่ง ประกาศใน Fanpage ล่าสุดว่าใช้กลยุทธ์ marketing marketing ก็คือเป็นเรื่องของมูเตลูมูเตลูเนี่ยแหละมูเตลูที่เป็นเรื่องของ ศาสตร์ของความเชื่อศาสตร์ของการแบบเฮ้ย เขาเรียกว่าเป็นรับกับช่วงเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดึงผู้บริโภคที่อาจจะมีชื่นชอบเรื่องของมูเตลูอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาใช้กับแบรนด์สินค้านะครับอ่ะแบรนด์นี้ผมก็ยกขึ้นมาเป็นแบบ MK Restaurant ที่ตอนนี้คนก็ค่อยๆเริ่มพูดถึงกันแล้วนะอ่ะ ยังเขาเรียกว่าไง อยากกิน MK กันอยู่หรือเปล่านะครับ มาพิมพ์คอมเมนต์บอกกันมาได้เนาะเอาละใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปหน้ามีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวจะมาเล่าให้กับทุกๆท่านครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ